จับนู่นจับนี่อ่ะโคโรนาถ้าติดคือตายนะ กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยผมกลับมาพบกับพวกเรา TheBrother พวกผมเสกนะครับผม
ผมสีนะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมคือหลายๆคนก็เรียกร้องมาให้ทำคือวันนี้คลิปนี้เราจะมาแนะนำ7เมนูด้วยกันนะครับว่าที่เราจะหาซื้อง่ายๆตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ต้องเล่าก่อนว่าข่าวเริ่มมีการกักตุนอาหารเกิดขึ้นด้วยการที่ผมอยากจะรู้ว่าจริงไหมผมเลยไปห้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอมานูเอลโพไซดอน
เดี๋ยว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 
วีซี่อะไรเงี้ย
อันนั้นไม่ใช่ห้าง
อะไรอ่ะ
อันนั้นอาอบนวด
เอาด้วยเหรอเอาไปผิดว่าแล้วไม่เจอเลย
เฮ้ยหมายถึงเดินหาของเมื่อยเหรอ
หมายถึง
ผมมือ
ตบมือหาคนที่มาดูบอร์ดหน่อยว่าของอยู่ไหนไอ้ทำไมกูต้องปากสั่นเนี่ยโอเคนะเอาจริงจังเลยอ่ะ
อ๋อ อ่ะสรุปไปมา
ไม่ได้ไปโอเคตอนนี้ก็ไปบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ไปแมคโครมาผมไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่คนจะเยอะขนาดนี้ในชีวิตที่เคยเกิดมาเนี่ย20 ปีเนี่ยคือเห็นเลยว่าคนเริ่มกักตุนอาหารกันขึ้นเยอะทีนี้เราจึงต้องเตรียมตัวซื้อของมาเอาชีวิตรอดตัวเองนะครับโอเคไปดู7เมนูกันดีกว่า เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งหรือมาม่ารสอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เป็นพวกไวๆก็ได้เก็บเอาไว้แล้วก็เป็นพวกปลากระป๋องรสชาติต่างๆเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวแต่ละรสชาติกันด้วยจะเป็นไข่ไก่นะครับแล้วก็จะเป็นผักกาดดองแล้วก็จะเป็นโจ๊กต่างๆรวมถึงข้าวสารด้วยนะครับผมตอนนี้พวกปลากระป๋องเนี่ยเริ่มขาดตลาดกันแล้วเนี่ยตามที่อินเสิร์ตให้ดูเลยตามเชลฟ์ตามอะไรต่างๆเริ่มไม่มีแล้วเหลือแค่บางยี่ห้อนะ
อันนี้แค่ในอันนี้เป็นเซเว่นนะ
ห้างใหญ่ๆหายไปเยอะแล้วนะ
ใช่
แทบไม่มีเลยอ่ะคลิปนี้อัดเมื่อวันจันทร์ที่16มีนาคมตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ100มา120คนอิงจากวันนี้แล้วกันเนาะโอเค ลองคิดดูนะ อิตาลี10,000กว่าคนสเปน 5-6 พันแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มมาเนี่ยตามกราฟที่ผมส่งให้ดูในเวลาวันนี้นะเฉพาะวันที่16นี้นะเยอะขนาดนี้ เขายิ่งน่าจะกักตุนมากกว่าเราเยอะเพราะเราเป็นแค่100นะเรากักตุนขนาดนี้แล้วต่างประเทศนี่ผมว่าน่าใช้ชีวิตลำบากมากตอนนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะถ้าเป็นไปได้ก็ผมไม่อยากจะให้เรียกว่ากระต่ายตื่นตูมอ่ะแต่ก็อยากจะให้แนะนำว่าเก็บไว้บ้างอย่าให้บ้านโล่งไปเพราะเดี๋ยวคนอื่นจะซื้อไปหมดเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอย่างหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยเนี่ยผมแม่งโคตรไม่คิดเลยมีคนเคยบอกเฮ้ยเสกมึงซื้อเก็บไปเลยมึงซื้อเก็บไปเลยผมแม่งโคตรไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้หน้ากากอนามัยขาดด้วยท่านผู้ชมปกติเท่าไหร่นะสิหน้ากากอนามัยอะ
มัน100 อัน90 บาทเอง
100 อัน90 บาท
ใช่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้50 อัน850
โอ้โหคือทุกคนดีดราคากันไปหมดเลยอ่ะ
คือแบบในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเครียดอะมันก็ยังแบบ
เราไม่รู้นะมีใครกักตุนหน้ากากไว้200 กว่าล้านอันหรือเปล่า
ใครแม่งกักตุนหน้ากาก200 กว่าล้านอันวะ
ด่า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 มันด่ามัน
ไอเอ้ย
<laughs>
ไม่ได้กักตุนครับ ผมกักไว้ตุนฮะ
โอเคเราลองเป็นมาม่าก่อนไหมมาม่าไวๆมัน55 บาทแต่เอ้ยทุยมาม่าไวๆมัน5 บาทแต่มัน55 กรัมถ้าเป็นมาม่ารสต้มยำเฮ้ย55 กรัมเท่ากันแสดงว่า อันนี้ถูกกว่าแต่โอ้โห คือไวๆดีกว่าทุกอย่างนะท่านผู้ชม260กิโลแคลอรี่ผมแนะนำในการที่จะกินในระยะยาวถ้าเลือกกินได้นะตอนนี้เท่าที่เห็นเทียบ2อันนะแนะนำเป็นไวๆเพราะว่าคุณค่าทางโภชนาการมันค่อนข้างดีกว่าโอเคเราแกะใส่ดีกว่าหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำไปนะครับท่านผู้ชม เอามาปิดไว้เราไปดูอันอื่นต่อดีกว่าระหว่างรอมาม่านะโอเคเรามาดูนี่กันดีกว่านี่ก็เป็นมงกุฎทะเลปลาแมคคาแปะทุยปลาแมคเคอเรลนะครับผมในซอสพริกศรีราชานี่ท่านผู้ชมดูนะ เฮ้ยแต่ชิ้นใหญ่นะได้ถึง1 2 3 4 ชิ้นเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยคือมัน16 บาทเองนะท่านผู้ชมถ้าดูจริงๆก็คือมันตกอันละ4 บาทนะลองชิมดูนะรสชาติเป็นยังไง
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อยพริกหวานหวาน
อันนี้เป็นศรีราชาเขาศรีราชาใช่ไหม
รสชาติออกหวานหวานอันนี้ได้เลย
คือกินได้เลยควรตุนอันนี้
อันนี้ตุนได้
ตุนเหรอ
ตุน
ตุนที่มันขุดดินได้นะ
น้ำมันตุน
หืมเหรอที่เป็น
แหม
PM 2.5
น้ำมันฝุ่น
โอ้โห
แหม
ที่แบบว่าใครจะได้ใบดำใบแดง
น้ำมันลุ้น
โอ้โห
อันนี้นะฮะก็เป็นมงกุฎทะเลสีแดงนะนี่ท่านผู้ชมมาลองดูข้างในดูอันนี้จะมี3ชิ้นนะเดี๋ยวต้องลองชิมดูลองดูนะท่านผู้ชม
อาเทียบกับเมื่อกี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
เมื่อกี้ผมกินเมื่อกี้อร่อยกว่า
เมื่อกี้อร่อยกว่า
โอเคเราลองรีวิวกระป๋องสุดท้ายดีกว่าอันนี้เป็นแมคคาเรนในซอสมะเขือเทศโอ้ชิ้นใหญ่อุ้ยอันนี้เขาได้เยอะเนี่ย มันได้3ชิ้น3ชิ้นแล้วอันนี้มา4ชิ้นเลยโอเคลองชิมเลยนะท่านผู้ชม
หืม
ผ่านนะ
อันนี้ของยี่ห้ออะไร
อันนี้ของ
เอาของยี่ห้อเดียวกันนี้เนาะ
ตานกพิราบอ่ะ
นกพิราบไหมนกพิราบขาว
นกพิราบกับมงกุฎทะเลอ่ะ
มงกุฎทะเลกับนกพิราบอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาม่าไวๆปี2020เป็นยังไงนี่นะครับท่านผู้ชม โอ้หอม
หืมกลิ่นหอมทะลุกล้องทะลุจอ อื้อหือ
ขอใช้คำว่าไวๆไม่ทำให้เราผิดหวังต่อมาเป็นต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้น
แต่กลิ่นหอมต้มยำเลยนะผมว่าแจ๋วอยู่นะเข้าปากดีกว่านะผู้ชม ผมชอบนะรสต้มยำอันเนี้ยผมซื้อติดบ้านไว้อร่อย ยกนิ้วโป้งให้ต่อมาเป็นโจ๊กของยี่ห้อโอ้โหนะฮะโอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยแดกเลยอันนี้อ่ะลองใส่ไปโอ้โหจะอยู่อันแรกนะคนอจะอยู่อันที่สองคนอรสหมูได้โจ๊กเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ใส่ไป นี่ท่านผู้ชมมันก็จะเจ้มจนนะ นี่ ลองดู อือหือ
โอ้อร่อย
ร้อน
ร้อน
แรงร้อนหายใช้ได้ต้องลองชิมคานอก่อน
ไหนลองดูไหนลองดู
ขอลองชิมอันนี้ดู อันนี้ของคานอ เอาจริงนะ
อ่ะ
คานอทำได้ดีกว่าว่ะ
เราทำดีกว่าเลย
มีกลิ่นขิงมาด้วยมีอะไรมาด้วยไม่เค็มเกินไปรสชาติ balance มาก
แต่คนอแพงกว่านะ
แต่ว่าหัวเนี่ยมันออกเค็มแต่
คนอแพงกว่า1 บาท
ถ้าเกิดว่าคือไม่คิดอะไรมากก็คือเค็มคนชอบกินเค็มก็คือกินของคนอไปแจ๋ว
อ่า
ผ่านแล้วก็ไข่นะฮะแนะนำว่าไข่ติดบ้านไว้
A few moments later.
ลืมเล่าเรื่องโควิดเลยเดี๋ยวเราสาระเรื่องโควิดนิดนึงผมหาข้อมูลในโทรศัพท์เอาไว้นะครับ7คำถามเกี่ยวกับโควิด-19 อันนี้ผมรวบรวมเอาไว้ให้นะไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 คืออะไรไวรัสชนิดหนึ่งในตระกูลโคโรนาพบมานานมากกว่า 50-60 ปีแล้วมีลักษณะคล้ายๆมงกุฎอ๋อจึงตั้งชื่อว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎอ๋อ ในมนุษย์จะก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบอ๋อเกี่ยวกับพวกปอดไงไวรัสโคโรนาคาดว่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อจากสัตว์ในตลาดสดอู่ฮั่นประเทศจีนซึ่งพฤติกรรมของไวรัสคาดว่าจะเกิดมาจากงูโดยส่งเชื้อผ่านค้างคาวมาสู่งูและงูไปยังมนุษย์อ๋อคือเขาคาดการณ์ว่างูไปแดกค้างคาวคนมาแดกงูต่อเลยติดเชื้ออะไรประมาณนี้แหละนะโอเคโคโรนาแพร่จากคนสู่คนได้อย่างไรแพร่กระจายเชื้อได้จากฝอยละอองหรือการไอจามน้ำมูกน้ำลายซึ่งหากเข้าร่างกายสูดดมพวกอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถรับเชื้อโคโรนาเข้าสู่ร่างกายเช่นผมไอเวลาเราไอจะมีน้ำลายเข้าไปแบบไปออกจากเราถูกปะเข้าไปติดในจมูกหรือร่องตาหรืออะไรก็คือติดเชื้อเลยนี่คือการติดเชื้อของโคโรนาเอาแบบเข้าใจง่ายๆใช่
นี่ติดง่ายมากเลยนะติดง่ายมากเลยนะ
ติดง่ายมากติดง่ายมากแบบไปโพไซดอนทุกวันเลย
ผมไปติดโรค
ติด โอเคจริงจังรับเชื้อแล้วป่วยทันทีไหมโคโรนาจะมีระยะฟักตัวประมาณ 2-14 วันนะครับท่านผู้ชมถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้ที่นี้แม่งเป็นโคโรนาแล้วบางทีมันก็สายเกินไปแล้วมันเลยแพร่กันไวมากไงโรคเนี้ยอาการจะคล้ายๆไข้หวัดทั่วไปมีไข้ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอแต่หากมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเจ็บหน้าอกหายใจลำบากควรรีบพบแพทย์ทันทีเฮ้ยอันตรายของโคโรนาที่จริงแม่งเหมือนกับอาการป่วยธรรมดาเลยว่าวสินเท่าที่ฟังดูเนี่ย
มันเหมือนป่วยธรรมดาแต่ว่าเหมือนกับไวรัสมันไปกัดปอดให้ปอดพังด้วยนะ มันเลยตายกันตรงเนี้ย
คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้โจทย์ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงคือหากป่วยแล้วจะตายไหมป่วยแล้วก็ไม่ตายนะครับขึ้นอยู่กับว่าภูมิต้านทานของแต่ละคนว่าจะสู้กับมันได้หรือเปล่าการป้องกันไวรัสโคโรนาอย่างไรควรกินร้อนช้อนกลางกินอาหารปรุงสุกล้างมือบ่อยๆเขาบอกโคโรนาเนี่ยถ้าเอาแอลกอฮอล์ 70% อะไรเงี้ยล้างมือใช่ไหมแล้วเราเกิดจับนู่นจับนี่อ่ะโคโรนาถ้าติดคือตายนะเขาเลยแนะนำว่าให้ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์มีคนถามอีกว่าแอลกอฮอล์กับสบู่ล้างมือ อันไหนดีกว่ากันพี่จะอธิบายให้อันนี้พี่ไปฟังแพทย์ใหม่ทีเนาะแอลกอฮอล์ล้างมือเสร็จเชื้อโรคตายแต่มันก็ยังตายในมือเราแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามือไปล้างสบู่เนี่ยเชื้อโรคมันออกไปกับน้ำ get ปะเราลองดูแล้วกันว่าเราอยากจะให้เชื้อโรคอยู่กับมือตายที่มือหรืออันนั้นแต่บางทีการไปข้างนอกคุณนั่งอยู่บนรถไปจับนู่นไปนี่มาจะให้ล้างมือมันก็ไม่ได้แอลกอฮอล์คือช่วยได้เหมือนกันโอเคสรุปเลยโคโรนามันอันตรายอันตรายของมันในที่นี้คือแม่งแบบใช้คำว่าเหี้ยมากคือการเหี้ยของมันเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะคือในการที่โคโรนารักษาหายแล้วแต่ปอดเราอ่ะเหมือนกับคนเรามันเป็นแผลเป็นอ่ะนึกออกป่ะโคโรนาเปรียบเสมือนกับแผลเป็นที่จะมาทำให้อยู่ในปอดเราตลอดปอดเราเหมือนมันโดนกัดอ่ะท่านผู้ชมเหมือนมันโดนกัดแล้วมันทำให้ศูนย์ ปอดมันไม่ดีอ่ะคือถูกโคโรนาหายแต่ปอดพังอ่ะอะไรประมาณนี้เขาเลยกลัวกันไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นโคโรนาเดี๋ยวหาวัคซีนได้ก็จบแล้วคือโคโรนามันอาจจะหายแต่ปอดเราที่โคโรนามันไปทำอะไรทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยแม่งเป็นแผลเป็นเว้ยคิดถึงเราเป็นแผลเป็นดูนั่นแหละปอดเราก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดนี่คือความน่ากลัวของโคโรนาอย่าลืมนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครถ้าผมพูดอะไรผิดไปขออภัยด้วยอย่าลืมคอมเมนต์บอกคลิปหน้าเฮ้ย